เพื่อ กาแน่น กัวมาริกายาในเมื่อนางน้อยกันมาห้องให้ไหวพอแล้วก็แลหนี ไป ภาระวะโกโสโกโศกอันมีกำลังอุปโน ก็เกิดมีแก่ปรสี เวสันตา ลา ละใจพระบาทเจ้าอ่อนละปานไฟ บอนอาจจะหายใจเขาออกเป็นปกติ ได้ ก็หายใจ ทั้งปากห่อนลำบากละโอย โอ้ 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 มีอันมีตาอันแดงปานตอนเรือตกบอนเอือดไหลบอนขาดย่อยยังยาดน้ำตง เจ้าก็มีพระราชากินดาเกียรติงของแอวแห่งนางปาทามให้ลูกน้อยน่าเป็นท่านด้วยอาการดังนี้ว่า รูปังละตัวขังตัวอันเมสภาวะปานาดังนี้ ละบ่ ได้เกิดแก่เหตุอันเอื้อนละกลืนล้น ผลเป็นตัวโอกโรกังวลตำคอยเหตุท่านถือว่าพำเต่าตีลูกน้อยละของโต พร้อมท่านบ่เป็น คนชาลานชาญเป็นข่อยแหงท่านนี่เทียนยอมมายอมตัวยากเหลือวิสา ท่านอาหัวเต็มใจอยู่แล้วเหตุไทยท่านจึงให้ลูกแก้วเป็นข้าแก่ภาพบาดนี้สองน้อง มาปานแผ่วบ่แม่นลูกท่านแล้วแล้วหากแม่นข้าแมงตาภาพ เป็นไปตามวิสา กรรมขามหาเขาหากดาหากตีกันท่านบ่ควรลำพันอ่อนเขียนก่อยบ่ควรเอียใจน้อยควรยัวเป็นกลางยา ได้อา พวกยาได้เขียนสกานี่งาม ยังละสองโสภาพี่ น้อง ลาลาตัว ดาลาปีลาชาลี ฝายังอันวานเดินมากขาวันคำตีนน้อยน้อยยำโพผาเทียมโคนจากหมากข้อหนทางไก่ยาวเยียง และยาวเยียงหอมหวยเลียงเหี่ยวชั้นหัวผาดันติงชองซองมีทั้งอากไม่ยองนำหนาถึงพอยามคำคอยคอยละคำตะวันตกตราตามลำจอมผาเป็นเวลาเด็กน้อยลำให้อินอ้อยลาลาอยากเขียนลาโน บา เน บ่มีแม่ มาสิงโจ แล้ว ลาลาโอ้ ลาโอ้ โอ้ พามเท่าพี่เพทาควันเตียดูดาเพียชาเรียมาอย่างอันว่าหาพี่น้องเสีย โอ้ท่านทามาเส เท่าขอวันไหวยังเทมปะแก่นไทยแหลมผู้เป้า ด้วยหัวแหงอา อาย่างเทพดาทั้งหลาย ยังโยเฝ้ายังปานามและทานอามละทั่วเทือนธรรมแดรอยเดียนละยังเทพดาเจ้าฟ้า ละอันรักษาย่อมยาทั้งป่าไม้และภูผาทั้งต้นยาอันวิเศษในประเทศเขตป่าหิมพานต์ด้วยอาการละอันนาพี่น้องละจางสั่งไว้แก่แม่ ละมาละ เทวดา เจ้าฟ้าทั้งหลายเอ่ย จงเล่าละแก่แม่ละมาถึง อย่างเพื่อมขาเป็นกำพาก้มน้ำต่อไปพ้นวิสัยพอปัญญาไปเห็นเสาเจ้าพามเท่าหามกวนจังเทวดาเจ้าทางหลายจงเราแก่แม่มาที่เท่าเอ็นไว้แก่พามตีจงเราแก่แม่มาที่เพื่องขาสาอามาแม่แม่มาที่ อ่อนแก้มไทยก็จะได้เห็นน้ำลูกกำปาโดยปรันอาโอว่าโอ โอนอนออาตาจันเทดาดีดี แม่ลามาลาเดียว เพื่อข้า ศาสตร์นี้ทรงทานหนวดกอดเก้าเป็นหรือซาแม่ก็ไปกลัวสาแหวงหาหัวมันแล้วให้ลูกไม่หาได้แล้วแลนำมาเห็นตาว่าแม่ก็ จากเห็นศาลาอันละเก่าเก่าเป่าจากลูกทั้งสองแม่ก็ข้องตอมตายลำบากแม่ไปหาหมอนปลาและมันและลูกไม่ ปาลูกไว้ ละอยู่ภายหลัง ขึ้นมา มนหาขี้ก่อยขี้ก่อยว่าลูกหน่อย เท่าพามตี ละ เหมือนดังละราวีลูกจังอ่อนอ่องเออ่อนนอ อมละหา ละปวดตาละละโอ้ ละโอ้ ละโอ้ ไหนเนี่ยคนนั้นแล้วอันว่าหาพี่น้องปามของปันตานาอัมมังปานเสโมวันนี้หาจากในเห็นหน้าแม่กำปายามเย็นเป็นเวลาออกมาแต่ ป่า บ่สังกา ละแม่ละมามตีละออกใจ แม่จำได้เห็นพามตีตามหาวิพีอ่องแม่จากห้องให้สมนาแม่จากให้หัวมันและอันสุขหวานหวานเป็นท่านแก่อ้อมเท่าให้มันหายยาหายจางความยาเขาให้มันใจดีมันบอนอ่างว่าจากตีหาไปพ้นวิสัยยิ่งกว่าเก่ากว่าเก่า ตามตาซาเทวาดูรัง พีละชาลี ปาตาอันว่าฟาเตียนแห่งหาทั้งสองก็สุขเป็นหนอง พองเป็นเลือดบ่อแห่งอันจักยามปามยิงทำยิงเตียจำแล้ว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 เอ็มสองแก้วแก่นเลี้ยวหลังหวังจากเห็นแมนออกไทยอันจางออกจางป่าปากป่าแล้วก็แล้ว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 เอ็มตามมานำแท้ดีดีเอวังกัวมาแล้วในเมื่อเจ้ากัวมันทั้งสองพี่น้องไว้เทมทองคีรีคิดถึงแม่มาที่ที่คอยละที่คอย ละ ละ ละแล้วก็ แล้วนะแล้ว ละน้ำละพามวันนั้น แล้วละกุมารปัดพังอันประดับประดาไป ด้วย คา ลาคา ลาเนืองละลอยละเอ็น ละพางคาถา นี้ เตียบตั้งก่อเสด็จบรบวน ควรเท่านี้ เนี่ยก็ ละแด ละโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ สาธุ